ครับสวัสดีครับ ผมเภสัชโยนะครับ วันนี้นะครับก็ได้มี inbox นะครับจากพี่น้องที่เมืองลาวคนหนึ่งนะครับ ว่าได้นำวิธีที่ผมเนี่ยแนะนำเนี่ยนะครับคือเรื่องของ IF เนี่ยไปปฏิบัตินะครับ แล้วก็ปรากฏว่านะครับสามารถที่จะ ลดน้ำหนักลงได้นะครับ จาก 85 กิโลนะครับเหลือเป็น 82 กิโลนะครับ ซึ่งเขาก็ดีใจมากๆเลยนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยน้องเขาบอกว่า น้องเคยหนักประมาณ 45-48 กิโลนะครับ แล้วก็ โดนเพื่อนล้อนะครับ ก็เลย พยายามขุนน้ำหนักขึ้นด้วยวิธีการที่ เรียกว่ากินนะครับ กินทุเรียนเยอะมากเพื่อให้น้ำหนักขึ้นนะครับ แล้วน้องก็บอกว่าภายใน1สัปดาห์เนี่ยน้ำหนักขึ้นพรวดพรวดพรวดไปเลยนะครับ ไปแตะที่ 85 นะครับ จากตอนนั้นเนี่ย น้ำหนักอยู่ประมาณที่ 48 กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับ แต่ตอนนี้ก็เลยอยากจะลดกลับมาให้อยู่เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะมา พูดเกี่ยวกับว่า วิธีเพิ่มน้ำหนักนะครับ มันมีอะไรบ้างนะครับ การเพิ่มน้ำหนักนะครับก็จะมี 2 แบบ แบบที่ 1 ก็คือเหมือนที่ น้องคนนี้ก็ทำนะครับ ก็คือว่า กินนะครับ กินให้เยอะนะครับ สิ่งที่น้องกินคือทุเรียนนะครับ กินทุเรียนเข้าไปเนี่ย คืออันดับแรกเนี่ยทุเรียนเนี่ย มันจะประกอบไปด้วยแป้งมากแล้วก็น้ำตาลมากนะครับ พอกินเข้าไปแป้งพวกนี้มันจะแปลงสภาพเป็นน้ำตาล แล้วก็จะลอยไปในกระแสเลือดแล้วก็ลำเลียงไป แจกจ่ายที่เซลล์ต่างๆในร่างกายนะครับ แต่เมื่อมันเหลือนะครับ แป้งที่เหลือเนี่ยนะครับ มันจะแปลงสภาพไปเป็นไขมันนะครับ แล้วก็ถูกเอาไปเก็บบริเวณต่างๆของร่างกาย เช่นพุงนะฮะหน้าอก หรือว่าต้นขาหรือว่ารอบเอวประมาณนี้นะครับ จะเป็นจุดที่ เก็บไขมันทั้งหลายนะครับ ยิ่งกินเยอะกินเยอะทุเรียนเนี่ยกินเยอะเนี่ยนะครับ สุดท้ายเนี่ยเราก็จะเป็นคนที่มีตัวอ้วนตัวใหญ่แบบลงพุงนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่1นะครับ คือกินเยอะๆนะครับ กับวิธีที่2ครับเป็นวิธีที่ ตัวใหญ่ขึ้นแล้วน้ำหนักมากขึ้นด้วย การ สร้างกล้ามเนื้อนะครับ เป็นวิธีการที่นักเพาะกายทั้งหลายนิยมทำนะครับ วิธีการนี้ก็คือว่า เขาจะค่อยๆเล่นกล้ามเนื้อเสริมสร้างขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อพัฒนากล้ามเนื้อขึ้นไปเรื่อยให้กล้ามเนื้อมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เป็นวิธีการที่นักเพาะกายส่วนใหญ่เขาใช้นะครับ แต่วิธีการนี้ใช้เวลาเยอะนะครับ อย่างต่ำๆก็ประมาณ 3 ปี 5 ปี 10 ปีถึงจะเห็นผล นะครับ แต่ถ้าถามว่าวิธีไหนดีกว่า ก็ต้องเป็นวิธีที่ 2 อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นการเพิ่มน้ำหนัก โดยอาหารเนี่ยกินเข้าไปเนี่ย มันก็น้ำหนักขึ้นจริง แต่ว่ามันจะเป็นลักษณะของ การ น้ำหนักเพิ่มแบบสะสมอ้วน ไขมันขึ้นบางจุดบางจุดเท่านั้นเอง ไม่เหมือนการสร้างกล้ามเนื้อนะครับ ที่ค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็ยั่งยืน แล้วก็รูปร่างสมส่วนรูปร่างดีนะครับ ครับผม